กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด เฟซบุ๊ก TongsukaeSorapon หนึ่งเก้าหก ครั้งที่ ยี่สิบสาม วันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ข้าพเจ้านายสรพล พันธุ์พฤกษ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้ข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตาคจันตุเทวตา สัทธัมมังวิราสชาสุนันตุสักขะโมกทังสกเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเม ตลุวนะคาเนเคหาวตุหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาลาธาราวิสเมยะขะคันธพนาคาติตตาสันติเกยังมุนิวราชนัง สาทโวเมสุนันตุ ธรรมสนกาโลยัมปพันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวารังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวารังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวารังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาโกลิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาโกนิมหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปูเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวะปารมี สัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาเมมหตา ภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุญเยนะสันนิปตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนุยะมยัมปิ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายังเทวานังอโหสิอายังโขภควาสกิสุหาติกปิลสุสมิงมหาเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัติภิกขุสังเหหิสัพเพเหวะอาหันตหิทัสหิจโลคาตุหิ เทวตาเยปุญเยนะสันนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะมยมะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภารวาปริโสสัมมิชิตังวาปหังภาสารยะภาสารจังวาปหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทเทวตาเอกะมันตังอัทังสุเอกะมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิกะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตตะภิกขโวสมัทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะ เนตานิกเหตวานิอินทิยานิลขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิจตวากีลังเจวาปาลิคังอินทคีลังโอหัญจะมะเมชาเตจนันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุสู สุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเต คามิสันติอปายะโพมิงปหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติภควะอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสงอติตะมัทธานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตา อเหสงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังนามาสิกโลนทะ ภาสิสามิติเอวังพันเตยติโขเตภิกขุภวโตบัญจเสสุงภวะเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยถาภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริคัมภลังปหิตตาสมัยตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลังพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสันเนระเตมะละเสนา เทวกายาภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตลุญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสัตตะมัทขุงสาสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาปุตาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะหิตมานะจักขุมาตโตวามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิโวเยวหังกิตตยิสามิขิลาหิอนุปปโส สัตตะสหัสสาวยขาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสาสาเหมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตากิลาติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามินตาปจาสตายขานานาตวินวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาไขโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสัตตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาไขโกโสปะขะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตาลัทโธภสารติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตสะภะโวอิทานามามาปลายทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสสิโนมัทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักกินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตสะภะโวอิทานามามาปลายทิมันโตชุติมันโตนันโตยัสสสิโนมัทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตสะภะโว อิทานามามาภลายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโลตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโว อิทานามามาภลายทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตาละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโขกุเวโลตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอาทังสุวเนกปิลวัฏเวตาเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายา กุนเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเตเจวะติพลูสุยวัสสาเอเตจัญเยจะราชโนคันธภาสหราชุภิโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาอาถาอาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสัจจกากัมภารัสตาลาอาคูปายาลาสายาติพิยามุนาทตาลัฏฐา จะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธิจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปทมะยันตา นาคาสุปันนาสารมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาสมาอสุราธานะ เวคานัสสาเวปจิตติจะสุจิตติจะปหาราโทนามุจิสหสตัญจะปริพุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพระลิงเสนางราหูปัทภาคมุงสัมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทะ วิจะเตเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตสัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทุนจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตวานักขันสุริยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรขิ ตา นักขันตานิปุรขิตวาอาคูมันทะวลากาวสุนังวสโวเสโถสโกปะขะปุรินทโท ทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนั้นโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนั้นโตยสัสสิโน มุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุสสามนุสุตมา ขิทธาปุสุกาอาคูอาทุอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหา อรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจะยะสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถคาจายสัสสิโนสัมปิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโน อาคูอัฏฐาคูปรนิมิตตาทัสเสเตทัถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังโอคะตินะมนาสวัง มะทักเขโมขะตลังนาคังจันทันวะอสิตาสิตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปะขะสมิติงวนัง สัสสะพรัมมโลกนังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกาวสวัติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหริโตปวาริโต เตจะสัพเพอภิกินเตเสนเตเทเวสพมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหตาพันธทาราเคนะปันธมัตุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาพุสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุลาวติสังกุโทอาสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะโวคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตมะระเสนาภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตะลาคหิปกามุงเนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายะสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะละเมสุลาสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรัมมะ ชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะ เมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยชัยทุนนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตา ชัยชัยจัมปาทินาคะกุลคันตุชัยชัย คัชคนนตุลงสุกะละพุชงสีสีหพยัคฆทีปา ชัยชัยวรุณมุขยาตาชินตะชิตะเสนาลีปุณณสุธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัย ธรณีตะเลสทาชัยสุชยา ชัยชัยธรณีสาตินสทาชัยชัยมังกราชรัตยาภวะเคชัยชัยวรุณยักเข ชัยชัยรักขเสสุ ละพุชเตชา ชัยชัย ธัมเมนทัคนาชัยชัยราชธิราชศาสตร์ชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอะระหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัย มเหสุโลหริหโลหรินเทวาชัยชัยพรัมมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรุณปโขจันทิมาลวิง อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรจะ วรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตะรัตถโก อัฏฐาสะละสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยลาโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอารังอายังมารัสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตตาธัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมัสสจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพัมมคณามเหสิโน ชยันโตพุยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยหิชยสุมังคละชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตังสุขโนสุมุทุโธจะสุจิทัง ธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเน เตอัตตะรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุ ชินะศาสนังกาย ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุ มโนระถายุตตกาเลปวัสสตุ วัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสาวจิยังวิหารติกเชตวเนอนาถกะปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเต ติเตภิกขุภควโตปัญจสิสงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัม พุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปะทะเปติ วิวัตติ วิภัชติ อุตตานีกะโรนติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิถามโวจะภควา อัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภิทันอภิทันนุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุปลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจ มาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติ สันโตอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียว เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพทะสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปิริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อิทิเสสติ จะนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจังวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวะอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพอาจาริยุ ปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปันติฐานคาถายาเทวเทวตาสันติ วิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงทิหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชตาสวดถิงกโลนเตถะวิหารมัทเลเถราจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินญานิกังธัมมวลังปจิตเต สัพเพปิพุทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณเนยามะธัมเมอายปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวชันโตอากาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาตะจะอัตชัง นิจจังลักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังลักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมงคลสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตชนะละขังบันทามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะละขังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง มีโชคมีลาภให้มีแหล่งรายได้อันเป็นสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนเป็นหนี้เป็นสินขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้ เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ